ก่อนฉันข้าวเที่ยงเนาะ บ่ายโมงพอดียังบ่ทันได้ฉันอยู่ เพราะว่าฉันยาดองไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะ ก็ทันได้ตื่นอยู่ หมูสองตัว เอ้ย นอนตื่นสวยแท้ซุมห่าเนี่ยแม่ คันแม่นอยู่ไทยเนี่ยมันสิเฮ็ดนาได้ข้าวบ่ล่ะเหรอ <laughs> เป็นเนี่ยก็สิมาเสนอก็คือไฮโลตู้ปลาหลากหลายสี แต่มีพิษสงเนาะ นี่ก็คือสายป่องเช็ดกับขั้วเนาะ กะวัน เฮ้ย เป็นตากินแซ่บปานไอศครีม ปานไอติมในตู้เนาะ สีวันนั่นน่ะ เนื้อทุเรียนแหมเนาะ นี่ก็คือกระสายโป่งซุมนี่แหมเนาะ ลูกโลกหมุนรอบตัวเอง เช็ดกับขั้วเนาะ 4 3 5 2 6 เอี่ยวในชุดเดียว หรือว่าจะเอาตอง 4 ตอง 5 ตอง 6 ในชุดเดียว แต่ต้อง 3 เม็ดได้ล่ะ นี่เม็ดหนึ่ง เนี่ยเนาะ ฟัดฝาได้ ฟัดจานได้เนาะ แต่กระสุนนี่ก็ผมว่าก็รีวิวมาดูแล้ว สายโป่งนะ แต่ผมสิรีวิวนี่แหม นี่แหม สายตันขั่วตายขั่วหกเอี่ยวนี่แหมเนาะ ก็รีวิวแบบจาน แบบว่าก็คือเซ็ตบนอากาศก็ได้เนี่ย จับมาจุ่มอากาศติ้ววางลงสินี่ก็คือขึ้นได้แล้วตามใจนึก <laughs> บ่หาแต่เซ็ตในจานนะ ในจานมันเลอะ เซ็ตมันเลอะเนาะ ข่อยเซ็ตใส่ใต้มือข่อยซั่นนี่วางลงสิ ข่อยสิเอาหยังขึ้นได้หมด ระหว่างเอี่ยวขึ้นฮอดหก <laughs> เนาะ ได้จุ่มอากาศบนฟ้าให้เห็นๆ นะ ก็มองเบิ่งมือดู มองมือข่อยจุ่มหยังนี่ นั่นเลยก็เห็น เพ่งเล็งเข้ามาก็เห็นทุกดวงตา จ้องมาอยู่เม็ดไฮโลเนาะ <laughs> เซ็ตบนอากาศเนาะ วางลงจาน ฟันในจาน <laughs> หลอกให้เห็นๆ แหม ก็คือชี้พงให้กระรอกหลอกแค่ไว้ว่ายน้ำนั่นแหม โอ้ย แต่ยังหวยหลีวะ <laughs> มาฉันเรา ก่อนจะเข้าสู่หมวดทดสอบนิวเคลียร์วิถีโค้ง ว้าย บ่ต้องโค้งหรอก มันเมื่อย <laughs> นี่ครับผม ก็ซื้อก็ขายครับผม นี่ก็คือ นี่แหละก็คือลูกดิ้นเม็ดหนึ่งเนาะ ดิ้นดีดี ลูกดิ้นก็ได้นะ ก็เฮ็ดจังได๋คือดิ้นดีให้ นี่แหมนะ ลูกสะดาแต่งแหมนะ บ่ดีจังได๋ว่าซั่นเนี่ย กะเหล็กเนี่ยก็แค่ยกขึ้นซื่อๆ วางลงอีเดียวก็ไปแล้วเด้ แต่ว่าที่ผมฟันแฮงเพราะว่าผมอยากฟันเหล็กให้เป็นเสียงโซดาเนาะ อยากฟันโซดาให้เป็นเหล็กเนาะ ก็อยากอันนั้น ก็หลอกคนก็หลอกยามเล่นไฮโล ก็คือฟันเป้งเป้ง ก็ซุมอันฟันเหล็กอันนั้นลูกบ่มีประหลอดนั่นน่ะ ก็คือฟันแฮงบ่ได้นั่นเด้ ถิ่มลงมันก็ฟงเส้นเด้ ก็มาเห็นฟันแฮงๆ สิก็ว่า เฮ้ย โซดาตัวนั้นฟันแฮงมันบ่ได้สิแทงนั่นก็เข้าทางผมซั่นตัว โอ้ย เหอะ ฟันค่อยก็ย้านมันบ่ไปนั่น บ่รู้ว่าเฮาฟันเหล็ก ก็บอกให้เฮาฟันค่อยๆ เพิ่นสิแทงเอา ที่ใดๆ ก็โดนกับดัก นั่นล่ะก็กับดักผมที่ผมฟันเหล็กให้เป็นเสียงโซดา เขย่าข้าวคั่วแรงที่สุดในโลกได้ ไม่มีคำว่าแตกเนาะ นั่นคือการฝึกครับผมเนาะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเนาะ นั่นแล้วก็คือก่อนจะเขย่าเนี่ยก็ผมได้ฟัดแนวเนี่ยผมบอกเลยอ้าวดูดูดูผมจะหลอกตัวเองเนาะ บ่ดูแท่งถือเครียดเด้เนาะบอกทันทีเนาะคันผมได้ลงจาน ซุ่มแนวผมถนัดน่ะ ผมสิท่องคาถาเราทันทีเลยแทงถูกเจ้ามือไม่บ่นขอให้ถูกทุกคนเนาะถูกทุกตัวตนทุกคนที่แทง กายกะจังซี่กะหาเว้าเด้กะมันสิเสียเงินกับของเด้นั่นเนาะกะซุ่มถือเคล็ดถือลับเด้เนี่ยเนาะก็นั่นก็คือผมว่ามันบ่มีฝีมือมันได้ถือเคล็ดลับเนาะก็เพราะว่าหยังว่าติก็คือย่านเขารู้จักของกับของน่ะนะของผมนี่ก็คือก่อนจะฟัดผม บ่ให้คนเหลียวหนีเนี่ยเพราะว่ากับผมหลอกให้เห็นนะก็ดีดฝาป๊อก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 ชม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 ผมจะหลอกตัวเองเนี่ย หันหน้าจ้องเข้ามาปุ๊บฝัดปั๊บตีลังกาฝาทันทีว้ายก็เห็นน้ำกันหรอกขึ้นหยัง ข่อยบ่ได้ฝัดปุ๊บเราก็คือเอาไม้เนี่ยโจมถ้วยขึ้นมาเบิ่งแดข่อยนั่นก็คือข่อยอยากให้คนเห็น นั่นเมื่อคนเห็นแล้วก็ให้คนเห็นแล้วก็ตั้งจุดเก่านั่นแหละคือการหลอกให้เห็นเห็นเนาะก็ห้ามคนก็คือก็ฝาหน้าบนตัวใดตัว ฮอดหน้าบนนั่นล่ะก็ผมยอมอีหลีคันบ่บอกหน้าบนน่ะก็มันแท่งขี้เดานั่นแหละแท่งแบบว่ากะเสียกะสร้างนั่นแหละมันก็เลยถือก ผมเลยย่านนั่นน่ะกันผมฟันเหล็กน่ะผมต้องให้ชมซะก่อนให้ชมคักๆให้เห็นคักๆ <laughs> นั่นล่ะ ก็หลอกได้ดีก็คือคนเห็น เห็นแล้วก็เสียหยังก็รู้ว่าจริงแหม ก็ผู้เฮามีไม่ออกข้อสอบให้เขาตอบแหมเขารู้ว่าจริงนี่ล่ะเนาะก็นั่นล่ะก็ให้เขา ก็เดินเข้ากับดักที่เฮาเฮ็ดให้เขาเห็นนั่นล่ะเนาะ ถ้าเขาบ่เห็นเขาบ่รู้แล้ว ก็บ่รู้ว่าอีหยังล่ะก็เฮาเฮ็ดไว้นั่นก็คือเขารู้ว่าเอ๊ะ คันลาสับลูกต้องขึ้นตัวนี้นั่นทักษะเล็กก็คือลูกพ่อพังแห่งมั่นใจกับของแท่งให้เล่าดีเนาะนั่นล่ะ ก็ย้ำแท่งถือเจ้ามือไม่บ่นขอให้ถูกทุกคนภาคได้วิจารณ์ได้ออกความคิดเห็นได้ไม่มีเคล็ดไม่มีลับข่อยสิบอกทันที ก็บ่เห็นว่ากับผู้ใดแท่งถือเดี๋ยวล่ะคันเปิดขึ้นบ่ได้ก็ส่วนมากเนี่ยโอ้ยแท่งใดก็บ่ถือเฮ้อ สิเศร้าอยู่นั่นดันได้จมยุงสิอยู่ตลอดแหมก็สุดท้ายเอ้ยเฮ้อกับผู้เศร้าแม่นข่อยนั่นแล้วก็ข่อย ก็เบิ่งแล้วก็คือถึงแท่งถึงจมเป็นแต่ยากให้ข่อยก็เลยเศร้าให้ซื่อๆ <laughs> เอ้ยก็บ่ได้ห้ามแหมก็สิแท่งถือเขาก็สิเสียทนตัวผู้ฝัดแหมเนาะ โอ้ยแต่จักสิเล่นถึงจมจังซั่นจักสิเล่นเฮ็ดหยังแล้วก็กดดันคู่ต่อสู้ ก็บ่มีน้ำใจนักกีฬาเนาะแทงบ่ถือสิไปแทงคักแทงแหน่ทันแท้ก็โตดแค่ตับเยียเต็ง6ตับเยียเต็ง5หรือว่ากัก4ตำแหมเขาว่าจะไปกัก5ตำ6ตำมันโหลเนาะเล่นไฮโลก็ซื่อๆไปหากักจังซั่นโหลเนาะ ก็ซึ่งนั่นน่ะก็คือว้ายจังซั่นก็เจ้ามาฝันให้ข่อยซะข่อยสิกักเฮ้ยบ่ต้องเล่นซะกัก5ตำ6ตำมันบ่พอสิได้ดอกแม่นบ่ล่ะก็ส่ำนั้นตัวเนาะ ก็เพราะว่าก็ <laughs> <laughs> ยอมยอมมาเด้ <laughs> เอา6 นาทีแล้ว เนาะกว่าหกเอี่ยว ขับด้วยวงเดือนผสมแปดทิศขึ้นแรงกล้า เนาะเบิ่งไงน้ำเราติดกับแต่ขนาดลิ้นกับบ่ไปแม่มันยังดีดขึ้นได้แม่นี่เราก็ฟัดในน้ำได้ <laughs> บ่ต้องย่านน้ำลายมาติก็เพราะว่ายังว่าติก็ขึ้นแม่เหล็กนั่นแหละเนาะเวลาลิ้นจังซี่ก็มันบ่ไปเลยเด้ <laughs> แต่ว่าเวลาฟัดบัดนี้เนาะ นั่นไปเสย <laughs> นั่นล่ะก็คือหมายความว่าคลื่นแม่เหล็กเนาะ กันน้ำลายข่อยนั่นเด้น้ำเราข่อยนั่นเด้ ก็ข่อยเล่นตะกี้นี่ก็คือหากินเหล้ามาเบียร์น้ำมันสนามมวยมองเขาเล่นมวยเล่นเฮกันแตกจนข่อยก็ไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ฟัดเล่นข่อยเล่นบ่เป็นเด้แนวอื่นน่ะการพนันน่ะเนาะเพราะว่าข่อยก็มาหัดเอาแต่ไฮโลซื่อๆแนวอื่นข่อยบ่มักเลยพวกไก่ตีพวกมวยพวกอีหยังทั้งสิ้นละไปข่อยมักแนวเดียวคือหา กะร้อยนั่นรักน้ำมันหมูนั่นข่อยมักเยอะแนวนั้นกับกินเหล้าไปจังซั่นเนาะนั่นข่อยมักแต่นี่ก็คือข่อยก็บ่ได้มักคือกันเด้ข่อยเห็นเงินหลายข่อยเลยสะออนซื่อๆ <laughs> ก็ ลำบากตอนใส่อาชีพเป็นชาวนามาเต้าเนาะก็ขาลาแปลงแซงเนาะเป็นชาวนาอยู่ตั้ง25 ปียังค่อยได้หนีมาไต้หวันเศร้าเป็นชาวนาเท่าปัจจุบันนี่เราค่อยสิกลับขึ้นไปกับช่วงเฒ่าพุ่นละเนาะ ค่อยสิไปกับ แต่ทำไรหน้าสมประสงค์เนาะก็เฮ้ยหรือว่าค่อยจะทำอีหยังดีวะเฮ้ย ค่อยเห็นโรงแรมดีกว่าว่าก็ให้คนนอนเสื่องกันมันสิได้บุญดีกว่าเนาะมาสี่สองยาวจะนับ1 ถึง 6นะบัดนี้เข้าขั้วตรงนี้ เนาะเห็นเนาะก็เพียวเลี้ยงงามเนาะซากลงมาเนาะก็เดินลูกหน้าเนาะ เนี่ยซากขึ้นไปก็คือเข้าขั้วเนาะซากขึ้นไปก็คือลูกหลังว้ายคือขึ้นได้ปะเนี่ยก็อุ้ยก็เขาผสมแปดทิศเราแหม ก็บ่แม่นว่าเขาใส่แม่เหล็กเต็มจานก็ยังรุ่นกันมากับต้นฉบับ เนาะ <laughs> ชอบครับผมเนาะก็ขำๆเนาะก็เพราะว่าบ่มีที่ใดในโลกนอกจากอยู่ค่ายเหล็กหัวฐานเนาะก็ค่ายเหล็กหัวฐานนี่ปราศจากสารพิษเนาะสารสกิดสารกันกัมมันทรังสีหรือว่าเคมีทุกอย่างเข้ามาว่าได้ผมเตะก้านคอทันทีขันซุ่มพวกน้ำสารนี่เข้ามาทำลายกาวุธผมตายไปครับจนว่าผมได้เกิดขึ้นมามื้อนี้ก็เพราะหยังก็ย้อนมาฆ่าอาวุธผมตายหมด ผมก็ยิ่งฆ่ายิ่งเกิดแล้วบัดเนี่ยก็ผมถึงเฮ็ดอยู่ในห้องให้ลูกน้องออกมาฝัดก็ฆ่าตายอีกก็ดอกไม้ก็ออกมาอีกสุดท้ายก็ตายย้อนหยังว่าจะฆ่าบ่ทัน <laughs> สมูแม่ซอยก็ค่อยจ่อตายอยู่ในห้องเนาะก็ให้บักเด็กเปรตเอาออกมาให้ลูกพี่มันฝัดสู่กันกับซุ่มเซียนโซดาเนาะม่วนๆตะกี้เล่นกันน่ะเนาะ เสียสังอย่าเย็นเสียเพราะผมชอบเสีย เจนสี่แรงที่สุดในโลกว้ายยืนสี่ไม่ตีพื้นสาม <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขอครั้งที่สองนะ สามสองอย่าเย็นสาม <laughs> คำว่าพระเจ้า ยืนไม่ได้ไปในหามข่อยไปเสื่องรถไม่ห่างน้อยข่อยเมาเหล้าแล้วเดี๋ยวได้เสื่องข่อยดอกเดียวเด้อมันยืนอยู่ดอกหนึ่งอยู่นะเริ่มต้นใหม่นะบัดนี้นะสี่สองเอี่ยว เฮ็ดจังไดก็ บ่ให้มันไปก็คือ ก็ขึ้นเร็วลงเร็วเนาะก็คือแบบว่าก็คือจานวิดพื้นก็สะบัดให้ลูกตกลงจานทันทีมันก็ยืนแล้วเนาะแนวสิเยิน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 เดมือไปทางหน้านี่ บ่อยู่เนาะนี่ ซ้ำนี่ก็อยู่แล้วเนาะนั่นก็คือการยืนเนาะยืนสี่แล้วก็นับหนึ่ง ก่อนจะนับหนึ่งก็อี้เดียวตีพื้นโชว์ออกอาการให้สาขาเห็นก่อน ว่าเอาไหมน่ะเฮ้ยนานทั้งคุณก็รู้แล้วเด้อแต่คือว่าขวงหกเดียวเนาะบัดนี้เนาะแม่นบ่เนาะสิว่าเลยเนาะ <laughs> เนี่ยก็ข่อยสินับหนึ่งก่อนข่อยก็สิฟัดแบบไล่ขวดมื้อเจ้าเบิ่งข่อยเซ็ตทั้งอากาศระว่างลงแล้วเอาตัวใดขึ้นตัวนั้นให้มื้อเจ้าเบิ่งมื้อเจ้าสิเบิ่งข่อยผิดเล่นมายากลกับเบิ่งเอาโลดบัดนี้เนาะนับเอี่ยว <laughs> ฟ้าใสเอ้ยบนฟ้าได้แม่กับน้องชมพู่คู่กับน้องแตนเกี่ยวก้อย นั่นเห็นว่ากระทะเขาขวดจำมาเด้เขาได้ยกจานขึ้นสูงบ่บ่เนาะก็คือยกต่ำสะบัดข้ออย่างรวดเร็วน่ะก็คือมันบ่ได้พลิกฮอดเพื่อนไงก็พลิกเย้ก็พลิกบ่ทันมันก็อยู่แค่ ลูกข่างหน้าหลังซ้ายขวาก็คือขวามันหน้ามีแม่เหล็กก็คืออยู่หกจุดนี้ก็คือเป็นบวก จุดนี้เป็นบวกจุดนี้เป็นลบแม่ดอกลบก็บวกกระโดดให้หงายขึ้นทันทีเนาะ <laughs> นับสองหมุนถ้าปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนเอ้า นับสองเด็กขึ้นหมุนเดี๋ยวนี้ไม่ก็อยากให้งงนั่นเองเนาะติ๊บเนี่ยก็ท่าหลอกเด้เบิ่งก็ได้นับสองแล้วก็ค่อยสิตีลังกาฝาทันทีโอ้ยไปบ่ล่ะเหรอนั่นโอ้ยไปบ่หมดก็ใครกูคันแม่นกูบ่ไม่กูเสียเงินแท้ที่สุดนี่นั่นถ้าไปซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะนับสอง <laughs> สากลงมาติ้วสองเสนะ3 เม็ดสองเสนะคนรู้ว่าจริงก็สิว่าเอ้ยข้าวคั่ววงเดือนผสมแปดทิศข้าวคั่วครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งก็คือขอบจานนะนั่นขึ้นขวามาแล้วลากลงมาก็ขึ้นหน้าหลัง4-3แน่นอนที่ใดได้เขาเอาขวาไปใส่ดอกสอง <laughs> มาดอกหนาให้เขาอีหลีนึง <laughs> เนาะว่าเป็นหยังครับเริ่มต้นใหม่เพราะผมกำลังเมาเหล้าอยู่กำลังมวนอยู่เนาะก็ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะ กึบแบบนี้เนาะ ผมเสียสับลูกแล้วผมต้องหมุนลูกตามเนี่ยบ่แม่นสับลูกแล้วบ่หมุนลูกตามเนี่ย <laughs> เนาะสับลูกแล้วก็หมุนลูกตามสองซ้ายไปขวา นะออกให้มีเสียงนิดนึงนะขึ้นกระแทกลงเร็วเนาะเอาแก้มมันลงเบาเหลี่ยมลงมันก็มาทนตัวนับสามได้ปะเนี่ยว้าย ขวามันหกเยี่ยมเป็นนับสามได้เลยอยู่เลยก็ต้องเอาขวาลองค่อยต่อด้วยสามกับสี่ นี่เนี่ยมันโหลตัวนั้นนะก็ค่อยเซตเอาก่อนจี๊ดเซตเอาสามนี่ค่อยว่างแล้วเนี่ยเนาะค่อยเซตเลย <laughs> นี่ดอกเนี่ยข่อยก็เซตเอาสามอีกนี่เห็นปะเห็นไม่เห็นข่อยเซตปะนี่เซตอยู่ในแหวนข่อยนี่นี่ <laughs> วางลงบัดเนี่ยเห็นไปเนี่ยมีซึ่งกะเซตในมือฟันในจานนับสามขึ้นทันทีใส่ขวางุมเขาเห็นหมีไหมติ้ว <laughs> เสร็จเร็วบ่เห็นบ่ขวาหกเอียวแม่นี่แม่เข่าขวามันเยิงสิแม่นี่แม่ก็เข่าขวามันนี่นี่เห็นบ่ก็นับสามซะก่อนเข่าขวาแล้วค่อยลากลงมาซองสามจังค่อยขึ้นสามเดี๋ยวแต่ข่อยเซตยี่แหวนข่อยนะสามขึ้นทันทีนั่นเห็นหมีไปบัดนี้มุเจ้า <laughs> ว่าไอ้โดนข่อยเล่นมายากลว่าข่อยลืมปิดแก๊สข่อยต้มมาม่า นี่แหละครับว่ารวยชนะใส่บาแบกหามเนาะก็หาเสียได้ไผสิมาบอกทักษะความรู้ซื้อไปแล้วกับฟัดว่าได้ตั้งแต่วันที่8มกราคมของเดือน มกรา2564 64ปีนี้ปี66ยังสอบบ่ทันได้ผ่านอยู่จัน <laughs> คือเลี่ยนโดนให้ กับตำราเลี่ยนเนี่ยเขาไปเลี่ยนโดนปานนั้นนี่ล่ะภาษาตำราเลี่ยนฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์ซื่อๆ <laughs> อยู่แถวนี้แต่ว่าหันไพ่กับบี้ไว้นานนะนับสามนะนับสี่ติ้วนะขวามันตัวไหนหกเอี้ยวแต่ก่อนจะนับสี่นะสไลด์ขึ้นไปซะก่อนสไลด์ไปนี่สิไปแท่งหกกับเอี้ยวมาได้เนี่ยขวามันขอยืนขวยืนสามหรอแหม ยกต่ำสะบัดข้อไม่เข้าขั้วไหมสะบัดคอยืนไหม <laughs> เนาะได้ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อซึบซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนาะสไลด์ลงมาบัดนี้เนาะ ติ้วสไลด์ลงมานับสี่นี่บัดนี้เนาะ <laughs> ค่อยสไลด์ค่อยซ่องหกไว้ทางนี่นะค่อยสไลด์ลงมา สไลด์ใส่โค้งในตึ๊บนะหกกับเอียวซ่องให้เลยหน้าหลังนั่นสไลด์จากนี่ในจานเราบัดนี้บ่เซ็ตในแหวนแล้วนะอึ๊บ นี่สไลด์ใส่โค้งนะมันสไลด์ตรงหกกับเอียวนะโค้งลงฮอดพื้นสี่ชม <laughs> นับสี่ เนาะ <laughs> มานี่หนึ่งแม่งก็ขึ้นมึงเข้ามายึดให้กัดให้แน่น ปิดให้ดีมึงก็ให้มึงกันไอ้ให้ขึ้นมารบกวนมึงได้จังไดกันอยู่ตาเอียวนั่นแหม่มึงหงายขึ้นได้ยังไงเอาไม้ครับผมเนาะสไลด์ไม้บัดนี้สไลด์จากหน้าไปหลังนะนับสามเนาะ อึ๊บเนาะสไลด์จากหน้าไปหลังครับผมเนาะ นี่ก็สไลด์มานี่นะนับสี่ครั้งที่สองติ้ว เห็นไหมสไลด์เอาพื้นสี่นับห้าบัดนี้สไลด์เอาข้างเนาะบัดนี้เนาะสไลด์เอาข้างเนาะนับห้าติ้วนี่สไลด์เอาข้างดอกนี่เซ็ตในแหวนกึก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 เนาะวางลง <laughs> เนาะสี่เตียเมื่อกี้เนี่ยเนาะก็เซ็ตในแหวนแล้วเดี๋ยวค่อยเซ็ตไว้แล้วเดี๋ยวหาเนี่ยค่อยเซ็ตหาไว้แล้วเนี่ยดอกนี่ค่อยสไลด์เอาลูกหลังแล้วเนี่ยหาสไลด์มานี่เราเห็นบ่เห็นหมีไปเนาะนับห้า จะได้ดอกโซดาแต่งข่อยก็ขึ้นห้าให้อีกต่างหาก <laughs> นับหกนี่ก็ข้อสอบประถมแหม ขวมันแหม ก็คือ ป.1 ป.2 ก็ฝัดได้ ฝัดมือเดียวก็ได้ <laughs> ตั้งจุดถืกก็ขึ้นหกแล้วนะ นับหก ชม นับหก ดอกนี่ก็คือสไลด์หลีกทางออกมา โค้งลงมานี่เนาะ ดอกนี่สไลด์จะไล่ไล่ขึ้นมานี่ปึ๊บ ทดแทน สอง สาม สไลด์ขึ้นไปไหม อันนี้ก็สองสาม สไลด์ขึ้นไปไหม เตะตัดขาขวาไปซ้ายเนาะ นี่ก็สองสามเนาะ ติ้ว เรียงแถวหน้ากระดานเป็นระเบียบเรียบร้อย คือทหารเกณฑ์พลทหารเนาะ มีระเบียบวินัย ยกต่ำสะบัดข้อเกี่ยวก้อย นับหก เห็นว่ากะข้อสอบประถม <laughs> ได้นับหนึ่งอีกเด้อ ว้าย ให้ตั้งจังซี่เลยเนาะ นับหนึ่งเลยเนาะ กิ๊บ นี่สไลด์ลงมาเนาะ เนี่ย ส่องให้เลยเนี่ย ก็ส่องหน้าไว้ห้าเนาะ ติ๊บ นี่เนาะ ส่องห้าไว้ห้าเนาะ ปึ๊บ แล้วก็คือลองฝัดบ่ใส่ฝาเบิ่งได้ มันสิขึ้นห้าให้อีหลีบ่ นั่น เห็นบ่ ใส่ลงมาขึ้นห้าอีหลี ตั้งหกใหม่ หกใหม่ หกใหม่เนาะ จับขึ้นมาปึ๊บ สไลด์ติ้วลงมา <laughs> ดอกนี้ตั้งเยอะเนาะ ดอกนี้ก็สไลด์ติ้วลงมาเนี่ย ก็ใส่ลีลาแหน่จักหน่อยก็หมุน ถ้าปวดหัวแล้วจะหยุดหมุน เอาท่านี้ฝัดได้บ่เสือ นั่น ถามซุมนั่งอยู่ทางหน้า นี่แถวตรงสิฝัดได้บ่ บ่ได้ มันบ่แม่นแนว อีหยังวะซุมหาสู แทนที่สิให้เขาฝัดจังซี่ได้ คอมันสิบ่ได้ยกตรงเนาะ ก็ให้ลูกมันแตกเนาะ สัตว์ทั้งนี้แยงบ่ได้ เขาก็ถามใจเบิ่งแล้วว่าบ่ได้ แสดงว่ามึงโง่หลายเติบ ให้กูฝัดเรียงแถวหน้ากระดานเนี่ย ก็กำลังคอกูออกได้ดีที่สุด สไลด์ใส่โค้งห้าสองเกณฑ์ทันที <laughs> โค้งลงมาหกว่า เห็นบ่ นี่ก็ลีลาท่าเต้นเซตมาอีกไป ติ๊ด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  <laughs> เนาะ ก็ทางนี้ก็เซตติ๊ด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  บ่รู้ว่าเซตตัวใด แต่ก็คิดในใจไว้แล้วว่าเซตถืกหน้าแน่นอนเนาะ <laughs> เขาถามว่า เนี่ย ข่อย มื้อเจ้าว่าข่อยมักหยัง ฮะ มื้อเจ้าว่าข่อยมักหยัง ชมเนาะ <laughs> ข่อยคิดไว้ในใจแล้วเนาะ ติ้ว เอา คันหมู่เจ้าก็เห็นอันนั้น ไฮโลขึ้นตัวใด แสดงว่าข่อยมักแนวนั้นล่ะ แสดงว่าข่อยมักสี่ <laughs> ดอกนี้มันแม่นนะ นี่นะ นี่นะ มักสี่นะ ข่อยจึงขึ้น 4-2 ก็ละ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  อยากได้ก็หลังไมค์เด้อ <laughs> ผ่านไปครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามขำๆ สำหรับความรอบรู้เกี่ยวกับทักษะเหล็กครับผม